ตรงนี้ก็เป็นจุดของ พระธาตุดอยเกิ้งนะครับที่ถ่ายมาอีกยอดดอยเหนือของวัดนะครับนี่นะครับจะมองเห็นไกลๆนะครับ ยามเช้านี้เราจะเห็นสายหมอกเต็มไปหมดเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเส้นขึ้นพระธาตุดอยเกิ้งครับเส้นทางก็เป็นทางขึ้นเขาอย่างเดียวนะครับเป็นทางปูนซีเมนต์ ตอนนี้ผมก็อยู่บน วัดพระธาตุดอยเกิ้งแล้วนะครับ นี่ครับที่เห็นนะฮะโอ้ตรงนั้นฝนตกนะฮะ นี่คือท้องน้ำดอยเต่าทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับบริเวณนี้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย รวมเป็นสายน้ำปิง เชื่อมไปยังเขื่อนภูมิพล นะครับจุดนู้นก็ฝนตกนะฮะ นี่ครับ อันนี้อยู่จุดบนวัดพระธาตุดอยเกิ้งนะครับ เราจะเห็นวิว ด้านบนเช่นนี้นะครับ เห็นว่าน้ำทะเลสาบดอยเต่าเนี่ยอีกหลายปีเลยครับ ที่จะเต็มเหมือนเดิม เราจะพอมองเห็นซากแพไกลๆนะฮะ อย่างจุดตรงนั้นนะฮะที่แขวนท้องไว้นะฮะ นะครับ เพราะว่าไม่มีแล้วฮะ ทะเลสาบดอยเต่าถ้าน้ำเขื่อนภูมิพลยังแห้งขนาดนี้นะฮะ วันนี้นี่ สิงหาสองห้าห้าแปดนะครับ นี่ครับ ผมเคยขับออฟไปกับออฟโรดตรงนู้นนู่นนะอยู่ตรงโค้งนู้นเลยครับนู่นนะไปตั้งแคมป์นอนคืนหนึ่ง นะครับ ขับเลาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ ตรงนี้ก็เป็นจุดของ พระธาตุดอยเกิ้งนะครับที่ถ่ายมาอีกยอดดอยเหนือของวัดนะครับนี่นะครับจะมองเห็นไกลๆนะครับ ยามเช้านี้เราจะเห็นสายหมอกเต็มไปหมดเลยครับ